สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีกระบะพันแก่งนะผมเกิดมาแก่งมาแนะนำลูกค้าอีกคันหนึ่งนะผมคันนี้เป็น ฟอร์ด Ranger ตัว Double Cab นะครับผม สี่ ประตูตัว Wildtrak ปี สองพันสิบห้า เกียร์ธรรมดานะ คันนี้นะผมเป็นตัว ที หก ต้องบอกไว้ก่อนว่า ตัวนี้เป็นตัวหายากเลยนะ เพราะว่าเป็นเกียร์ธรรมดาปัญหาไม่จุกจิกนะครับผมอ่าแล้วที่สำคัญได้ Wildtrak รุ่นพิเศษไปเลยนะ ให้แรงม้ามาถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าขนาดเครื่องยนต์เพียง สองจุดสอง หรือว่า สองพันสองร้อย เท่านั้นเองนะครับผมนี่คันนี้ไปเลย โอเคสำหรับตัวรถนะผมอ่ะก็จะเป็นออกสีดำๆนะผมนี่ กระจังหน้าตัว ที หก ต้องเป็นแบบนี้นะผมนี่ เป็นตัวคล้ายๆสีดำนะผมแล้วก็มีมุกนะ สีมุกแซมเข้ามานิดหน่อยนะผมตัวนี้ ราคาไม่แรงนะสี่ประตูยกสูงราคาไม่แรงนะสำหรับคันนี้ขาย สามแสนกลางนะผมอ่ะ เดี๋ยวผมแจ้งราคาท้ายคลิปดีกว่าอ่ะมาต่อเลยตัวนี้ก็เป็นล้อแม็กอัลลอยเดิมนะผมดอกยางใช้ได้อีกยาวๆนะขนาดยาง สอง หก ห้าทับห้า ทับหกสิบห้า อาร์ สิบเจ็ด นะผมตัวนี้ ยางนะผมอ่ะเดี๋ยวผมพาดูเลยยางปี เท่าไหร่นะผมยางปียี่สิบสองนะอ่าตัวนี้ดอกยางยังใช้ได้อีกยาวๆนะผมด้านข้างนะผมก็จะเป็นโลโก้ สองจุดสอง หก speed นะผม นี่ก็จะมีชุดแต่งอะไรนู่นนี่นั่นมาแล้วนะผมตัว Wildtrak แน่นอนนะผมต้องมีสติกเกอร์ตรงนี้ แล้วก็มีบันไดข้างตรงนี้นะผม อ่าแล้วก็มีชุดแต่ง ตัวกันรอยนะครับ นี่ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆก่อนนะผมเดี๋ยวผมพาไปเจาะข้างในนะครับผม อ่าโอเคด้านหลังต้องมี roll bar แบบนี้นะ Wildtrak ต้องมี roll bar นี่สวยๆเลย นะครับต้องบอกว่าคันนี้ลูกค้าคนไหนได้ไปคุ้มแน่นอน ด้านท้ายมีบันไดท้ายมีเซ็นเซอร์หลังมาแล้วเรียบร้อยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราเปิดดู นี่ตัวนี้ก็ยังใช้งานได้ปกตินะผมใช้งานได้ปกตินะ อ่าลูกค้าไปนะผม ตัวนี้ ไม่เปียกฝนเปียกอะไรแน่นอนแล้วก็มีที่ชาร์จแบตตรงนี้ด้วยเดี๋ยวให้ตากล้องซูม นะผม นี่ Wildtrak แท้ต้องมีนะผมนี่ อ่าตากล้องเห็นไหม อ่านี่นะครับผม Wildtrak แท้ต้องมีตัวนี้นะครับผมที่ชาร์จแบต ตรงนี้นะครับผม นี่ต้องมี แม็กไลเนอร์นะผม ยังใหม่ๆนะผมพวกร่องตรงกลางนะผมไม่ได้ใช้งานไม่ได้บรรทุกหนักมาเลยนะครับ นี่สวยๆแบบนี้นะราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผม สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท อ่าลูกค้าก็จะถามว่าผ่อนกี่บาทครับคันนี้ อ่าคันนี้ผ่อนกี่บาทคันนี้ผ่อนตลอดอายุสัญญาเพียง หกพัน หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมได้รถปี สิบห้า Wildtrak เกียร์ธรรมดาตัว ที หก ตัวหายากเลยนะกุญแจเป็นกุญแจรีโมทนะครับผม ปลดล็อก อ่าล็อกผ่านตัวนี้ได้เลยนะครับผมอ่ามาดู ภายใน นะครับสำหรับภายในนะครับผมตัว Wildtrak เขานะก็ เป็นเอกลักษณ์เลยนะผมเอกลักษณ์ยังไงนะ เอกลักษณ์ก็คือเบาะ เบาะเขาจะเป็นสีส้มนะครับผมมีสลัก อ่าหรือว่าเขาเรียกอะไรนะปัก ว่า Wildtrak นะครับผมตรงหัวเบาะนะตัวนี้ อ่าพวงมาลัยเป็นพวงพวงมาลัย multifunction แอร์แบ็กคู่นะครับผมแอร์แบ็กคู่หน้าแล้วก็คานตรงนี้นะครับผม อ่าข้างละลูกนะครับ อ่าก็ค่อนข้างเจ้าของเก่าค่อนข้างดูแลมาดีมากเลขไมล์นะครับผม หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันห้าร้อยแปดสิบสี่ กิโลเมตรเกียร์ธรรมดาหก speed แล้วเรียบร้อยเครื่องเสียงเดิมโรงงานนะครับ อ่าเดี๋ยวผมพาชมห้องเครื่องนะผมแล้วตัวนี้เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับแน่ สวยเอาเรื่องนะผมได้สีดำด้วย ได้ตัว ที หก เป็น Wildtrak แท้นะครับผมอ่าไม่ใช่ Wildtrak ปลอมนะตัวนี้ นี่ สำหรับเครื่องยนต์นะผมก็จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะครับผมอ่า สองพัน สองร้อย นะครับผมนี่ แล้วก็ ตัวนี้นะครับผมก็ จะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าก่อนส่งมอบนะครับผมก่อนส่งมอบผมเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ใหม่หมดไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้าย สายพานนะครับผมกล้องนะผมเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับผมนี่เครื่องใหม่ อ่าเขาเรียกอะไร <laughs> เครื่องใหม่มากนะคานหน้าเดิมแก้มข้างเดิมนะครับผม นี่มีเก็บสีมานิดหน่อยนะสำหรับคันนี้นะครับผมตามกาลเวลาของรถมือสองนะผมก็มีเก็บมาแต่รับประกันได้เลยไม่มีพลิกคว่ำชนหนักน้ำท่วมมานะในราคาเพียง สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะผมฟรีดาวน์ผ่อนตลอดอายุสัญญาเพียง หกพันหนึ่งร้อย นะครับผมใครที่สนใจสายด่วนหาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า นะครับผมยินดีรับสายนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะออกรถไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะครับผมใครสนใจโทรหาผมได้เลยครับของแถมที่ผมจะมีให้นะหนึ่งประกันภัยบนท้องถนนแถมมาได้หนึ่งปีสอง warranty เครื่องเกียร์สามปีค่าจ่ายค่าโอนสี่บริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนห้าเช็คเครดิตให้ฟรีถึงที่ส่งรถให้ถึงบ้านนะครับผมใครที่สนใจโทรมาเลยครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ